มือคนละสิทธิ์คนละเสียงคุณพี่ครับที่กำลังขับรถออกมาก็ช่วยฝากด้วยนะครับขอพรรคประชาชนทั้งสองใบทั้งสองบัตรนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขับมอเตอร์ไซค์ยกไม้ยกมือโบกมือให้กับเราขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
พี่สวัสดีนะ เดินทางดีๆนะพี่นะ
ขอบคุณมากๆเลยคุณพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพรรคประชาชนและก็ขอกราบขอบพระคุณโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เคยให้การสนับสนุนพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลนะครับให้มาเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับครั้งนี้เราขอโอกาสเข้ามาเป็นรัฐบาลให้ได้เราขอโอกาสเข้ามาเป็นรัฐบาลให้ได้โดยพ่อแม่พี่น้องประชาชนช่วยได้โปรดช่วยกันสนับสนุนนะครับได้โปรดช่วยกันสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านครับได้โปรดช่วยกันครับคนละไม้คนละมือคนละสิทธิ์คนละเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญกับพวกเราทุกคนนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีน้องๆหนูๆที่กำลังจะไปโรงเรียนนะครับฝากบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนฝากบอกเพื่อนๆฝากบอกคุณครูนะว่าช่วยกันสนับสนุนพรรคประชาชนหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็ช่วยกันสนับสนุนพรรคประชาชนหน่อยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่เขตใดอำเภอใดตำบลใดในประเทศไทยท่านกาเบอร์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
46 บัตรสีชมพูได้เลยนะครับท่านกาเบอร์ 46 บัตรสีชมพูได้เลยพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านได้โปรดช่วยกันครับการเลือกตั้งครั้งนี้เราเข้าใกล้เส้นชัยมากที่สุดแล้วเราขอโอกาสอีกนิดเดียวจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านขอโอกาสอีกนิดเดียวจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านช่วยกันให้การสนับสนุนพรรคประชาชนช่วยกันให้การสนับสนุนให้คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ช่วยกันสนับสนุนนโยบายการยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านเข้าไปขับเคลื่อนให้เป็นจริงให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ขอฝากไว้นะครับส่วนการเลือกตั้งครั้งนี้ผู้สมัครอยู่กับเราตรงนี้นะครับคุณนฤพล เลิศปัญญาโรจน์นะครับในเขตบางขุนเทียนบางบอนแขวงแสมดำบางบอนใต้คลองบางบอนนะครับแสมดำบางบอนใต้คลองบางบอนท่านกาบัตรสีเขียวเบอร์ 7ส่วนคุณปาล์มนะครับคุณปาล์มลงในเขตบางขุนเทียนและหนองแขมนะครับบางขุนเทียนหนองแขมจอมทอง
สวัสดีค่ะ
เยอะเลย
บางขุนเทียนหนองแขมจอมทองนะครับเบอร์ 3นะครับเบอร์ 3คุณปาล์มเบอร์ 3นะครับคุณปาล์มยืนอยู่ตรงนี้นะครับเบอร์ 3บัตรสีเขียวบัตรเลือกตั้งบัตรสีเขียวพรรคประชาชนจะคนละเบอร์นะในแต่ละเขตจะคนละเบอร์เพราะฉะนั้นขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องทำความเข้าใจนะครับได้โปรดช่วยกันทำความเข้าใจวันนี้ได้โปรดช่วยกันทำความเข้าใจได้ยินแล้วก็บอกต่อหาเพิ่มใครที่ยกบัตรประชาชนเข้ามาเช็คแล้วว่าทะเบียนบ้านอยู่ในเขตบางบอนฝั่งเอกชัยฝั่งเลขคู่กาเบอร์
สวัสดีค่ะ
3ฝั่งเอกชัยฝั่งเลขคี่กาเบอร์
เบอร์สาม
7 เรียบร้อยแล้วนอกจากท่านรู้แล้วท่านช่วยกันบอกต่อด้วยท่านช่วยกันไปบอกคนข้างบ้านท่านช่วยไปบอกคนที่ร้านอาหารที่ท่านไปทานข้าวช่วยกันบอกต่อว่าบัตรสีเขียวฮะถ้าเกิดจะสนับสนุนพรรคประชาชนเนี่ยมันต้องดูดีๆนะเพราะว่ากกต.เขาแบ่งเขตบางบอนมาคนละครึ่งถนน
เบอร์สามเบอร์สาม ค่ะ ค่ะ
ก็คือถนนเอกชัยเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่งคนละเบอร์เพราะฉะนั้นขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยวันนี้มาอยู่ประชาสัมพันธ์อยู่ที่ สามแยกบางบอนเนี่ยก็มาบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนบางบอนว่าเรากกตแบ่งกันมาคนละครึ่งแบบนี้ช่วยกันบอกต่อช่วยกันทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนหลายๆคนหลายๆท่านด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญกับพวกเราจริงๆเราขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านได้โปรดช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนพรรคประชาชนช่วยกันสนับสนุนพวกเราเข้าไปทำงานช่วยกันสนับสนุนให้คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพวกเราให้ได้ให้นโยบายหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านความมั่นคงนะครับได้เข้าไปขับเคลื่อนได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านได้โปรดช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือชีวิตเราดีกว่านี้ได้คุณภาพชีวิตเรามั่นคงกว่านี้ได้กระเป๋าตังค์เราปลอดภัยกว่านี้ได้ไม่ต้องปล่อยให้ทุนเทาทุนสแกมเมอร์มาล้วงเงินออกจากกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ต้องให้ทุนเทาทุนสแกมเมอร์มาล้วงเงินออกจากกระเป๋าพ่อแม่เราอีกต่อไปแล้วรัฐบาลนั่งมองตาปริบๆทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้เราขอโอกาสเข้าไปเอาจริงในการแก้ไขปัญหาเข้าไปเอาจริงกับการแก้ไขปัญหาที่โครงสร้างต่างๆเราขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมอบความไว้วางใจให้กับเราสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับคุณพี่บนรถสองแถวสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณการโบกไม้โบกมือนะครับ
สวัสดีค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณการโบกไม้โบกมือให้กำลังใจการพรรคประชาชนขออาสาครับพรรคประชาชนขออาสาเข้ามาทำงานนะครับขออาสาเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนขอโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ขอโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนเพื่อประชาชนและโดยประชาชนอย่างแท้จริงครับคุณพี่ด้านในสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณรอยยิ้มหวานๆที่ยิ้มทะลุกระจกมาให้กำลังใจกันเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากการเลือกตั้งครั้งนี้ในวันที่8ครับคุณพี่วันที่8กุมภาพันธ์เลือกสสแบบแบ่งเขตบัตรสีเขียวเลือกสสแบบแบ่งเขตบัตรสีเขียวท่านเช็คเบอร์หน้าหน่วยเลือกตั้งเลยว่าพรรคประชาชนเบอร์อะไรสวัสดีครับคุณพี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่กำลังไปโรงเรียนอยู่ก็สวัสดีนะครับกำลังไปโรงเรียนกำลังไปทำงานก็สวัสดีนะครับช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละสิทธิ์คนละเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้เลือกเพื่อการเปลี่ยนแปลงเลือกเพื่ออนาคตของลูกหลานเลือกพรรคประชาชนให้เราหน่อยเลือกพรรคประชาชนให้เราด้วยให้เราจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ให้รัฐบาลประชาชนนำโดยคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิให้ได้ให้การยกระดับคุณภาพชีวิตของเราได้ประสบความสำเร็จขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็นกำลังใจให้แก่กันขอกราบขอบพระคุณทุกการสนับสนุนที่เคยสนับสนุนพรรคอนาคตใหม่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่เคยสนับสนุนพรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มารอบนี้เป็นพรรคประชาชนนะครับมารอบนี้เป็นพรรคประชาชนครับก็ขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วย พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรถติดไฟแดงครับผมมีเรื่องเล่าให้ฟังผมลงเลือกตั้งไปแล้ว2 ครั้งครั้งแรกบัตรเลือกตั้งมีใบเดียวครั้งที่2บัตรเลือกตั้งมี2ใบครั้งที่3ในบัตรเลือกตั้งมี3ใบและ3ครั้งที่ผ่านมาผมก็ลงมาแล้ว3พรรคครั้งแรกผมลงพรรคอนาคตใหม่ครั้งที่2ผมลงพรรคก้าวไกลครั้งที่3ผมนี้ผมมาลงพรรคประชาชนนี่คือเรื่องแปลกครับที่ประเทศไทยออกแบบการเลือกตั้งเป็นแบบนี้และเรื่องแปลกอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าเขาแบ่งเขตบางบอนเป็นคนละครึ่งถนนเอกชัยเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่งใครที่เข้าคูหาแล้วบัตรเลือกตั้งสีเขียวถ้าดูดีๆบัตรบางบอนเนี่ยใครที่อยู่เอกชัยฝั่งเลขคี่ท่านกาเบอร์7ใครที่อยู่เอกชัยฝั่งเลขคี่ท่านกาเบอร์7ส่วนเอกชัยฝั่งเลขคู่ท่านกาส่วนบัตรสีชมพูสีหวานๆท่านกาเบอร์46ท่านกาเบอร์46ได้เลยไม่ว่าอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดอยู่ตำบลใดในประเทศไทยบัตรเบอร์46กาที่บัตรสีชมพู
สวัสดีค่ะ
ส่วนใบสุดท้ายบัตรสีเหลืองท่านกาเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เลยนะครับ บัตรสีเหลืองท่านกาเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เลยนะครับตอนนี้ทีมของไอรอมาใส่เสื้อสีเขียวๆยืนอยู่ตรงนี้นะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านได้โปรดช่วยนะครับไฟเขียวแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันนะครับรับฟังการประชาสัมพันธ์จากพรรคประชาชนด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยครับจากพรรคประชาชนครับ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านด้วย
จากพรรคประชาชนครับคุณพี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากขอบคุณกำลังใจขอบคุณการโบกไม้โบกมือขอบคุณการเปิด
ด้วยนะ สวัสดีนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
กระจกมาทักทายขอบคุณรอยยิ้มหวานๆที่ส่งทะลุกระจกกันมาเลยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณกำลังใจที่เคยมอบให้พรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลมารอบนี้เราขอโอกาสอีกครั้งในนามพรรคประชาชนในนามพรรคประชาชนขอโอกาสนะครับขอบคุณครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ไฟเขียวแล้วครับไฟเขียวแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณพี่ขอบคุณมากๆสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณรถกระบะสีขาวนะครับบนรถสองแถวสวัสดีครับบนรถสองแถวช่วยกันนะครับช่วยกันรอบนี้ช่วยกันสนับสนุนให้พรรคประชาชนไปจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ช่วยกันสนับสนุนคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิไปเป็นนายก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับรถสองแถวสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
รัฐมนตรีให้ได้ ช่วยกันสนับสนุนนโยบายการยกระดับคุณภาพชีวิตไปดูแลคุณภาพชีวิตให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านให้ได้นะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เลือกตั้งรอบนี้ยังไงช่วยกันนะครับเราเข้าใกล้เส้นชัยมากที่สุดแล้วเราขอโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากพรรคประชาชนอยู่ในขณะนี้
ครับ
สวัสดีค่
ได้โปรดช่วยกันนะครับ
ถ่ายรูปด้วยกัน
ะ
คุณพี่ที่ติดไฟแดง
ไหมพี่
เกิดด้วยกัน
อยู่ฝั่งกระโดดนะครับระหว่างที่ติดไฟ
ถ่ายรูปด้วยกันไหม
มาพี่
แดงก็ได้โปรดรับฟังการประชาสัมพันธ์จากพวก
ถ่ายรูปด้วยกันไหมพี่
พี่ตั้งตรงกลาง
เรานะครับ
เชิญ
เลยค่ะ
ได้โปรดรับฟังการประชาสัมพันธ์จากพรรค
กลางเลยครับพี่เชิญกลางเลยครับ
มาค่ะ
ประชาชนด้วยนะครับ ไฟเขียวพอดีครับไฟเขียวพอดีบัตรเลือกตั้งสีชมพูเบอร์46นะครับบัตรเลือกตั้งสีชมพูเบอร์46เบอร์สีเขียว
นะครับพี่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดูพรรคประชาชนหน้าหน่วยเลือกตั้งให้ดีครับบัตรสีเขียวดูพรรคประชาชนหน้าหน่วยเลือกตั้งให้ดี
ขอบคุณค่ะ
กลับมาฝั่งนี้ต่อครับฝั่งนี้ไฟแดงต่อนะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดไฟแดงอยู่ในขณะนี้นะครับยังไงช่วยกันนะครับการเลือกตั้งในวันที่8 กุมภาพันธ์การเลือกตั้งในวันที่8 กุมภาพันธ์ได้โปรดช่วยกันครับคนละสิทธิ์คนละเสียงนะครับของท่านมีความหมายคนละสิทธิ์คนละเสียงของท่านทรงพลังที่สุดเราขอโอกาสในการที่จะเข้าไปบริหารงานเราขอโอกาสในการที่ท่านจะได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราขอบอกกับทุกท่านเลยครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้การจัดตั้งรัฐบาลประชาชนเข้าใกล้เส้นชัยมากที่สุดเหลือเพียงแค่ท่านให้โอกาสพวกเราทั้งสองใบเหลือเพียงแค่ท่านให้โอกาสเราทั้งสองบัตรทั้งบัตรแบบแบ่งเขตและบัตรแบบบัญชีรายชื่อทั้งบัตรแบบแบ่งเขตและบัตรแบบบัญชีรายชื่อได้โปรดให้การสนับสนุนเราบัตรสีชมพูกาเบอร์46บัตรสีชมพูกาเบอร์46ส่วนบัตรสีเขียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กาหมายเลขของพรรคประชาชนถ้าใครอยู่ทะเบียนบ้านอยู่เขตบางบอนแบ่งกันคนละครึ่งถนนเอกชัยเอกชัยฝั่งเลขที่กาเบอร์7เอกชัยฝั่งเลขที่กาเบอร์7เอกชัยฝั่งเลขคู่กาเบอร์ 3 เอกชัยฝั่งเลขคู่กาเบอร์3นะครับเบอร์อาจจะงงๆเบอร์อาจจะสับสนแบ่งกันคนละครึ่งถนนเอกชัยเราไม่ได้เป็นคน
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
แบ่งครับกกต.เขาแบ่ง
สวัสดีครับพี่โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
กกต. เขาแบ่งมาให้นะครับยังไงฝากด้วยนะครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณ
ให้พี่กายเอาเลยพี่กาย
ขอบคุณนะคะ
กำลังใจนะครับขอบคุณกำลัง
นะครับ
อ่ะ
ใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านได้โปรดช่วยกันนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญกับพวกเราทุกคนการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญกับพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้น
ถอดไหม
ในช่วงเช้าวันนี้ผมจึงขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วช่วยกันหน่อยนะครับช่วยกันทั้งประชาชนทั้งสองบัตรทั้งสองใบเบอร์46บัตรสีชมพูเบอร์
แน่นมากเลย
นี่ต้องทำอย่างนี้
46 บัตรสีชมพูช่วยกันกาช่วยกันจด
ได้ต้อง
แหกนี่ก่อน
ช่วยกันจำส่วนบัตรสีเขียวใคร
ให้ต้องแหกมันออกมาก่อนตรงตูด
ตูด
อยู่หน่วยเลือกตั้งไหนใครอยู่พื้น
มันแน่นตูดมันแน่น
เออ
ที่ไหนช่วยกันเช็คหน้าหน่วยเลือกตั้งหน่อยเพราะว่าบัตรสีเขียวในเขตเลือก่ตั้งเนี่ยมันมีหลายเบอร์มันมีหลายหมายเลขมากเพราะฉะนั้นขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องเช็คกันอีกสักเล็กน้อยส่วนใครที่อยู่ในเขตบางบอนใครที่
นี
สวัสดีนะพี่นะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
อยู่ในเขตบางบอน แขวง
สวัสดีค่ะ
บางบอนขอไปแขวง คลองบางบอนและบางบอนใต้แขวงคลองบางบอนและบางบอนใต้กาเบอร์7นะครับแขวงบางพาน และคลองบางพานใช่ไหม
บางบอนเหนือคลองบางพาน
บางบอนเหนือคลองบางพานกาเบอร์3นะครับดูที่แขวงหรือเอาง่ายๆแบ่งกันคนละครึ่งถนนเอกชัยครับแบ่งกันคนละครึ่งถนนเอกชัยเลขคู่กับเลขคี่ฝั่งเอกชัยเลขคี่กาเบอร์7ฝั่งเอกชัยเลขคู่กาเบอร์ 3 ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากขับรถกำลังจะไปธุระปะปังช่วงเช้าเปิดกระจกมาส่ง
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
I love you ให้กับเราขอบพระคุณมากครับคุณพี่รถเก๋งสีขาวนะขอบพระคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
พ่อแม่พี่น้องที่กำลังสัญจรผ่านไปผ่านมาอยู่ในขณะนี้ที่กำลังจะไปทำงานกำลังจะไปโรงเรียนในช่วงเช้านะครับได้โปรดช่วยกันครับช่วยกันสนับสนุนพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ สนับสนุนพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้คุณนฤพลเลิศปัญญาโรจน์นะครับเป็นผู้สมัครสสในเขตบางบอนบางขุนเทียนยืนอยู่ตรงนี้หมายเลข7นะครับบางบอนบางขุนเทียนส่วนบางขุนเทียนจอมทองหนองแขมคุณปาหมายเลข3ยืนอยู่ตรงนี้นะครับคุณปาหมายเลข3ที่ยืนขาเจ็บอยู่ตัวนี้คุณปานะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านได้โปรดช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้อยู่นะครับยังไงช่วยกันนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละสิทธิ์คนละเสียงของท่านมีความหมายคนละไม้คนละมือคนละสิทธิ์คนละเสียงของท่านทรงพลังที่สุดได้โปรดช่วยกันครับได้โปรดช่วยกันเข้าคูหาเลือกพรรคประชาชนทั้งสองบัตรทั้งสองใบ เดี๋ยวในช่วงเช้านี้นะครับให้ทางผู้สมัครสสในฝั่งบางบอนบางขุนเทียนคุณนฤพลเลิศปัญญาโรจน์มาทักทายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงเช้าสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังไปทำงานด้วยนะครับ และกำลังไปเรียนด้วยนะครับ ผมนฤพลเลิศปัญญาโรจน์นะครับ ผู้สมัครสสพรรคประชาชนนะครับเขตบางขุนเทียนบางบอนนะครับเฉพาะแขวงบางบอนใต้คลองบางบอนและแขวงแสมดำนะครับคิดง่ายๆครับพี่น้องประชาชนครับ ถ้าเราอยู่เอกชัยฝั่งเลขที่นะครับ เอกชัยฝั่งเลขที่อย่าลืมบัตรสีเขียวนะครับเขียวแบบนี้เลย อย่าลืมกาเบอร์7นะครับ อย่าลืมกาเบอร์7นะครับ และส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่เอกชัยฝั่งเลขคู่นะครับ อย่าลืมกาคุณปาล์มนะครับ กาเบอร์3นะครับ ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยากสนับสนุนพรรคประชาชนของเรานะครับ ก็อย่าลืมกาเบอร์ 46 นะครับบัตรสีชมพูกาเบอร์ 46 นะครับ พี่น้องประชาชน การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ จะเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญที่สุดในรอบ 15 ปี เพราะจะไม่มีเสียงสวนะครับ
คะ
พี่น้องประชาชน
โอเคกันแล้วแค่ว่า
มาโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านชอบใครท่านรักใคร
ปาล์มใส่เพื่อมัน support แต่ตอนนี้ก็คือโอเคคือให้มันหายเร็วขึ้น
ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่
ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ
8 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้และไปเลือกพรรคที่ท่านชอบเลือกบุคคลที่ท่านชอบนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ ในส่วนของเอกชัยฝั่งเลขที่นะครับ อย่าลืมกาเบอร์ 7บัตรสีเขียวนะครับ กาเบอร์ 7นะครับ ส่วนฝั่งเลขคู่นะครับ เอกชัยฝั่งเลขคู่ กาเบอร์ 3นะครับ กาเบอร์ 3และบัตรสีชมพูกาเบอร์ 46 นะทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับ กาเบอร์ 46 นะครับ ในส่วนของพรรคประชาชนของเรานะครับขอสักครั้งหนึ่งขอโอกาสสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องประชาชนครับที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับท่านได้ให้โอกาสพรรคหลายๆพรรคมาแล้วนะครับพรรคใหญ่ทุกๆพรรคได้เป็นรัฐบาลมาหมดแล้วครับพรรคเรานะครับพรรคประชาชนขอโอกาสให้ท่านได้โหวตพิสูจน์เราสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเราทำงานเป็นอย่างไรนะครับให้โอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับและเราจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับพี่น้องประชาชน อย่างน้อยให้โอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับให้ได้เป็นโอกาสได้เป็นรัฐบาลสักครั้งหนึ่งและจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับพี่น้องประชาชนครับ ในส่วนนโยบายของพรรคเรานะครับนโยบายของพรรคเรามีมากกว่า200นโยบายให้ท่าน ในส่วนนโยบายนะครับทุกท่านครับพรรคประชาชนของเรามีนโยบายมากกว่า200นโยบายนะครับตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงเลยจนถึงผู้สูงอายุนะครับหากท่านตั้งครรภ์นะครับท่านรับไปเลยนะครับ 3,000 บาทนะครับเป็นเงินถุงเงินถังไปเลยนะครับในส่วนเบี้ยเด็กเล็กนะครับท่านจะได้ 1,200 บาทต่อเดือนไปเลยจนเด็กอายุ6 ขวบเมื่อเด็กเริ่มโตขึ้นนะครับท่านยังจะได้รับการเรียนฟรีอีกนะครับและเมื่อท่านเข้าสู่วัยผู้สูงอายุท่านจะได้รับไปเลย 1,500 บาทต่อเดือนนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุภายใน 4 ปีนะครับทุกท่านครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านอย่าลืมนะครับประชามีนโยบายแบบนี้นโยบายดีๆแบบนี้ท่านหาจากที่ไหนไม่ได้นะครับก็ต้องหาได้จากพรรคประชาชนของเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับบัตรสีชมพูกาเบอร์ 46 บัตรสีชมพูกาเบอร์ 46 ในส่วนบัตรสีเขียวลำบากสักเล็กน้อยครับพี่น้องประชาชนครับต้องใช้ความพยายามในการจดจำสักเล็กน้อย ฝั่งเอกชัยฝั่งเลขที่นะครับเบอร์ 7นะครับฝั่งเลขที่เบอร์ 7เลือกนายพลเลิศปัญญาโรจน์ในส่วนฝั่งเลขคู่นะครับกาเบอร์ 3ฝั่งเลขคู่นะครับเอกชัยฝั่งเลขคู่กาเบอร์ 3นะครับถ้าท่านคิดง่ายๆก็คือแขวง บางบอนใต้คลองบางบอนแสมดำบัตรสีเขียวกาเบอร์ 7และแขวง คลองบางคลาน บางขุนเทียนและหนองแขมนะครับกาเบอร์ 3นะครับท่านจำแบบนี้นะครับยังไงฝากพิจารณาด้วยนะครับพรรคประชาชนของเรานะครับทุกท่านครับพรรคประชาชนของเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะช่วยพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงถ้าหากท่านมาดูตาผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นผมพี่ปาล์มหรือผู้สมัครท่านอื่นท่านจะเห็นลูกไฟอยู่ในตาเลยผมจะบอกให้เลยว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำเพื่อประเทศอย่างแท้จริงไม่มีคอร์รัปชันอย่างแน่นอนผมมั่นใจได้เลยไม่มีการโกงกินอย่างแน่นอนมีเราไม่มีเทาอย่างแน่นอนท่านมั่นใจได้เลยนะครับท่านจะได้ผู้สมัครที่ต้องการพัฒนาช่วยเหลือยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนและอยากจะพัฒนาประเทศชาติของเราให้ไปไกลกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับพี่น้องประชาชนยังไงฝากด้วยนะครับบัตรสีเขียวนะครับถ่ายอยู่ฝั่งเลขที่ถนนเอกชัยฝั่งเลขที่กาเบอร์ 7ถ่ายอยู่เอกชัยฝั่งเลขคู่นะครับกาเบอร์ 3นะครับท่านจับให้แม่นเลยและบัตรสีชมพูพรรคประชาชนของเราอย่าลืมกาเบอร์ 46 เลือกพรรคประชาชนนะครับให้ไปจัดตั้งรัฐบาลประชาชนเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเลือกพรรคประชาชนให้ถล่มทลายไปเลยนะครับรอบนี้พี่น้องประชาชนครับรอบนี้จะเป็นรอบแรกครั้งแรกในรอบ 15 ปีที่จะไม่มีเสียงสว มาโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วเพราะฉะนั้นท่านชอบใครท่านรักใครท่านนั้นก็มีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีท่านนั้นก็จะได้มีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นท่านครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งให้ เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้พี่น้องประชาชนสำคัญมากๆเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศที่ลงทุนต่ำที่สุดเลยนะครับเพราะว่าท่านใช้แค่มือของท่านในการเปลี่ยนแปลงประเทศของเราให้ดีกว่าเดิมนะครับวันนี้ผมอยู่กับสสปาล์มนะครับแล้วก็สสกาย ผู้สมัครสส ผู้สมัครสสปาล์มและผู้สมัครบัญชีรายชื่อนะครับพี่กายณัฐชานะครับวันนี้มาอยู่
สวัสดีค่ะ
ผนึกกำลังมาอยู่ในที่นี้นะสวัสดีทุกท่านด้วยที่ให้โบกมือกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยที่โบกไม้โบกมือให้กำลังใจขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขอบคุณมากเลยนะครับที่โบกมือให้กำลังใจพรรคของเรานะและผู้สมัครของเราทุกๆกำลังใจทุกๆเสียงแต่นะครับเป็นกำลังใจให้เราเดินหน้าต่อไปเป็นกำลังใจให้เราพยายามทำเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับว่าประเทศไทยของเรายังมีหวังนะครับประเทศไทยของเรายังไม่หมดหวังพี่น้องประชาชนอย่าลืมครับวันที่
ขอบคุณค่ะ
8 กุมภาพันธ์นี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เราเข้าคูหากาเบอร์ 7นะครับเราอยู่ฝั่งเอกชัยฝั่งเลขที่กาเบอร์ 7ส่วนฝั่งเอกชัยเลขคู่นะครับกาเบอร์ 3นะครับทุกท่านจำให้แม่นเลยนะครับส่วนบัตรสีชมพูนะครับกาเบอร์ 46นะครับกาเบอร์ 46และท่านครับยังจะมีบัตรอีกใบหนึ่งบัตรสีเหลืองกาเห็นชอบไปเลยนะครับเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับรอบนี้การเลือกตั้งรอบนี้จะมี3ใบด้วยกันพี่น้องประชาชนบัตรสีเขียวกาเขตบัตรสีชมพูกาพักบัตรสีเหลือง
สวัสดีค่ะ
ประชามตินะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถเลือกตามที่ท่านชอบได้เลยนะครับแต่อย่าลืมบัตรสีเขียวนะฝั่งเอกชัยนะครับ
เพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อกี้พอดีเลย
แขวงบางบอนใต้คลองบางบอน
เลือกตั้งรอบแรกบัตรใบเดียว
และแขวงแขมดำ
เลือกตั้งรอบที่สองบัตรสองใบเ
เออ
กาเบอร์7
ลือกตั้งรอบ
อันนี้
บัตรสีเขียว
ที่สามบัตร
สาม
นะครับจำให้แม่นเลย
สามใบ
<laughs>
ส่วนเอกชัยฝั่งคู่นะครับหรือจะเป็นคลองบางพานบางขุนเทียนและหนองแขมกาเบอร์3บัตรสีเขียวนะครับและบัตรสีชมพูกาเบอร์46จำให้แม่นเลยนะ เบอร์เหล่านี้นะครับจำให้แม่นเลยนะครับพี่น้องประชาชน ยังไงฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับส่วนพรรคประชาชนของเรามีนโยบายมากกว่า200นโยบายให้ท่านได้เลือกสรรนะครับเป็นนโยบายที่สามารถทำได้จริงพรรคของเราเนี่ยวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าแต่ละตัวเลขที่เราใส่ลงไปแต่ละตัวเลขที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้พิจารณาเป็นตัวเลขที่สามารถทำได้จริงนะครับเริ่มจากเด็กเล็กก่อนเลยนะครับเด็กเล็กจะได้รับเบี้ยเด็กเล็กนะครับ 1,200 บาทจนเด็กอายุ6 ขวบนะครับสำหรับผู้สูงอายุก็จะได้ปรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับปัจจุบันท่านรู้ไหมว่าได้เท่าไหร่ปัจจุบันได้ 600นะครับจะปรับไปเป็น 1,000 บาทในทันที และปรับไปเป็น 1,500 บาทภายใน 4 ปีนะครับ นโยบายเหล่านี้นะครับมีการคัดสรรคิดออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้สามารถทำได้จริงไม่ใช่นโยบายขายฝันแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยกาพรรคประชาชนทั้งสองใบนะครับให้เป็นรัฐบาลนะครับจัดตั้งรัฐบาลประชาชนเพื่อประชาชนพี่น้องประชาชนครับการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เป็นการเลือกตั้งที่สำคัญที่สุดในรอบ 15 ปีเพราะจะไม่มีเสียงสวมาโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมขอโอกาสนะครับผมขอโอกาสพรรคประชาชนสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ท่านได้ให้โอกาสพรรคอื่นๆเป็นพรรคใหญ่ๆอื่นๆไปเป็นรัฐบาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งนะครับขอสักครั้งหนึ่งที่จะให้พรรครัฐบาลของเราพรรคประชาชนเป็นพรรครัฐบาลสักครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับอย่าลืมกาเบอร์ 7 นะครับหากท่านอยู่เอกชัยฝั่งเลขคี่นะครับและอย่าลืมกาเบอร์ 3 หากท่านอยู่เอกชัยฝั่งเลขคู่นะครับและอย่าลืมกาเบอร์ 46 นะครับถ้าท่านรักพรรคประชาชนของเรานะครับยังไงขอโอกาสสักครั้งหนึ่งนี่ทาง พวกพี่กายนะครับพยายามเสนอวิธีการชูนิ้ว 46 อยู่นะครับนี่เดี๋ยวมาสอนทุกท่านนะครับ ยังไงฝากพิจารณาด้วยนะครับยังไงฝากพิจารณาด้วยนะครับทั้งสามใบนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับบัตรสีเขียวกาเขตนะครับกาเบอร์ 7 หรือเบอร์ 3 นะครับกาเบอร์ 46 บัตรสีชมพูและบัตรสีเหลืองขอบคุณสำหรับเสียงตาให้กำลังใจขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยที่วันนี้กำลังจะออกไปทำงานออกไปเรียนกันยังไงฝากพิจารณาด้วยนะครับพี่ครับสวัสดีนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไงฝากทุกท่านพิจารณาด้วยนะครับ ยังไงฝากทุกท่านพิจารณาด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โหสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับผมนายนิพนธ์นะครับผู้สมัครสสพรรคประชาชนนะครับยังไงฝากพิจารณาด้วยครับขอบคุณนะครับสำหรับเสียงใจให้กำลังใจนะครับยังไงฝากพิจารณาด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมพรรคประชาชนนายนิพนธ์เลิศปัญญาโรจน์นะครับผู้สมัครสสพรรคประชา
สวัสดีค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ ไม่มีค่ะ